สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชิมก๋วยเตี๋ยวเมืองพิษณุโลกนะครับ วันนี้ผมมาธุระนะครับ เป็นงานอุปสมบทเพื่อนนะครับ ที่วัดพระพุทธชินราชนะครับในตัวเมืองนะครับ พอดีมันว่างช่วงบ่ายหน่อยก็เลยแวะมาหาอะไรทานรองท้องนะครับ เพื่อนบอกว่าร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ หลังวัดพระพุทธชินราชเลยนะครับ มันจะมีอยู่2ร้านนะครับ เพื่อนก็เลือกมาร้านที่2นะครับ เราก็เลือกเมนูสั่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นั่งรอนะครับเมนูมานะครับ ผมสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยว
อันนี้สุโขทัยเหรอ
ต้มยำสุโขทัยนะครับ
เออ
ซึ่งก็เป็นถ้วยนี้แหละ
เดี๋ยว
ผมก็คิดว่าเพื่อนผมสั่งเหมือนกันก็ให้เพื่อนก่อนแต่ไม่ใช่นะครับ
ของไอเส้นอะไร
ของเราเส้น
เพื่อนผมสั่งอีกชามหนึ่ง
บะหมี่มีปะ
นี่สีสัน
อันนี้
เอ้ยพี่เดี๋ยวผมโทรกลับ
หน้าตานี่น่ากินนะ
อันนี้สุโขทัย
แป๊บนึง
ราคาก็ไม่แรงนะไม่แรงนะผมไม่แน่ใจว่าผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
อันนี้สุโขทัยใช่ไหม อะไรไม่รู้ บะหมี่เส้นเล็กแห้ง
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับ
ไม่รู้
นี่ก็คุยเนอะสุโขทัยอะไรว่าเห็นแบบเถียงกันอยู่ ดูหน้าตาครับนี่เครื่องแน่นๆเลยนะครับ แบบนี้เลย
อันนี้น่ากินอะไร
จุกๆครับจุกๆ
ชื่อแปลกๆห้อยขายำห้อยไข่
<coughs> นี่น้ำซุปเขา ผมจะชิมก่อนนะครับว่าผมจะควรปรุงหรือไม่ปรุงดีนะครับ
น้ำซุปดี
นี่ครับ หน้าตาก็ค่อนข้างจะ ดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะครับ เมื่อคืนนี้นอนดึกหน่อยครับ ตื่นเช้านะครับ เรามาชิมกันครับ โอ้ได้เยอะนะ นี่ได้เยอะเลย พูดได้ว่าน้ำจิ้มเขาแบบไม่ใช่น้ำจิ้มน้ำซุปครับ
ไม่ต้องปรุงเลย
คือผมว่ามันไม่ต้องปรุงมันมีทั้งเปรี้ยวแล้วก็เค็มแล้วก็เผ็ดแล้วก็หวานคือมีทุกรสครับ มีทุกรสคืออร่อยเลยอร่อยเลย ถึงผมจะไม่ค่อยแนวสายก๋วยเตี๋ยวพวกนี้นะแต่ผมว่าอร่อย ผมเป็นก๋วยเตี๋ยวพวกแนวก๋วยเตี๋ยวสายเนื้ออะไรพวกนี้นะผมจะชอบกิน อร่อยครับ อร่อยใช้ได้เลย ไม่ได้ใช้ได้หรอก อร่อยเลยแหละ นี่ แนะนำให้มาชิมดูครับ ของดีไม่ใช่ของดีหรอกร้านเด็ดร้านเด็ดเมืองพิษณุโลกเพื่อนว่างั้นว่าร้านนี้ เด็ดเด็ด จะอยู่ติดริม แม่น้ำน่านนะครับ หันหน้าออกไปนะครับ
กลมกล่อม ไม่ เผื่อไปนอนพักสักชั่วโมง
เดี๋ยวเอาไปดูข้างในก่อนว่ามันเป็นไง เออ ไม่ใช่กระเพาะปลาเลยกระเพาะปลาข้างหน้า
นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวเมนูต่างๆ แล้วเขาก็ยังมีพวกอันนี้ของชอบผมครับขนมครกนะครับขนมครกผมชอบมากเลย
เออ F4 มันยังไงนะ
เอ้ยไม่ใช่ดิขนมถ้วยโอ้โหผมพูดผิดอีกแล้วนะครับนี่
รายการผมไม่มีนะ
ผมก็สั่งมาชิมดูนะครับล้าง